ค่ะมาลุ้นรางวัลเวทีแรกของคนในวงการบันเทิงกันนะคะกับการประกาศรายชื่อเข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่31ประจำปี 2559 ค่ะซึ่งจัดโดยชมรมส่งเสริมโทรทัศน์และมูลนิธิจำนงรังสิกุลนะคะร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะก็มีทั้งหมดนะคะ9ประเภทแจกทั้งหมด34รางวัลด้วยกันค่ะซึ่งในปีนี้นะคะทางช่อง3ของเราค่ะก็เข้าชิงทุกสาขารางวัลประเภทละครค่ะก็มาเริ่มกันด้วยละครนาคีและลูกผู้ชายเลือดเดือดค่ะเข้าชิงมากที่สุดถึง6สาขานะคะ รองลงมาเป็นนางอายเข้าชิง4สาขาตามมาด้วยดวงใจพิสุทธิ์วัยแสบสาแหรกขาดเข้าชิง2สาขา สาวน้อยร้อยล้านเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษชาติพยัคฆ์นางทาสกำไลมาศเข้าชิงเรื่องละ1สาขาค่ะ และที่น่าจับตามองรางวัลดารานำหญิงและดารานำชายดีเด่นนะคะฝ่ายหญิงก็นักแสดงช่อง3แต้วณฐพรในบทบาทของเจ้าแม่นาคีแล้วก็นิชาณัฐนิชาในบทจากเรื่องนางอายนะคะแล้วก็จุ๋ยวรัทยาจากกำไลมาศค่ะ ฝ่ายชายนะคะป๋อณัฐวุฒิจากเรื่องนางทาส นี้ก็เฉือนกับท่านกงซุนเกรทวรินทร์จากนางอายนะคะส่วนรางวัลละครดีเด่นเข้าชิง2เรื่องค่ะคือนาคีทางช่อง3และช่อง33แล้วก็ลูกผู้ชายเลือดเดือดทางช่อง28โอ้ยินดีกับป้าแจ๋วด้วยนะคะ ทางด้านของคุณนฤดีเคียงสิริประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานโทรทัศน์ทองคำพูดถึงงานในปีนี้ว่าจัดภายใต้แนวคิดสืบสานศิลป์ไทยเทิดไทยลำลึกราชันเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าทรงเป็นองค์อัครศิลปินที่ช่วยค้ำจุนวงการศิลปะของไทยและการจัดงานในปีนี้เน้นความเรียบง่ายน้อมนำพระดำริเรื่องความพอเพียงมาประยุกต์ใช้ค่ะ พิธีประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะคะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่18 กุมภาพันธ์ ปีนี้จัดที่หอประชุมเล็กนะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะเพราะว่าต้องการเน้นในเรื่องของความพอเพียงนะคะก็มาลุ้นกันค่ะ
ค่ะก็เป็นผลงานละครคุณภาพของทางช่อง 3 แล้วก็ช่อง 33 ทั้งช่อง 28 ด้วยนะคะ
ค่ะ